เก่ง ไปปิดทางเข้าสหฟาร์ม สหฟาร์มบ่จ่ายเงินเดือน คนไทย3 เดือนแล้วยังบ่จ่าย แต่ว่าคนต่างด้าวจ่ายดีดี
อร่อยไหมลูก หลุดแล้วนะ จับเองตะวันจับเอง แม่ไม่จับให้ หนูเอามือจับเองสิลูก อ่ะ จับ จับเองเร็ว ไม่ยอมจับ
เลือกอีหยังก็บ่เคยได้หลายบ้านกิ๊กคนมันหลาย บ้านใหญ่
อุ้ยทางนี้พยาบาลเข้าได้ละ ตะวันจับเอง นี่นี่สิให้เฮาป้อนได้ด้วยนี่
เรือนี่ก็ส่ำเรือไปกรุงเทพเลย ทางบ้านกิ๊กส่ำไปกรุงเทพ
ไก่ให้ ไก่ก็บ้านอาจารย์ธนาอีก แต่บ้านอาจารย์ธนาผัดภูเขาปะเนี่ย จังกว่าอีก อ่ะ หยิบเองนี่ เอามือจับเองเร็ว
แหมกินแล้วบ่มีความสุขเลยบักแอปเปิลนี่
จับกินเองสิลูก
ส้มบักคัก
จับกินเองเหมือนเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยแม่ไม่จับให้นะ อ่ะ จับเอง
สมพอมันราคาถูกกว่า โอ้ยมันจะเบิ่งบ่ได้จักช่องแล้วนี่ มัน30 สตางค์เลยของกิ๊ก
หมดแล้วของพี่ โทรหาแม่แล้วหมดรถ
มันโทรฟรีบ่วะ